สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการทำปลาหมึกชุบแป้งทอดให้กรอบนานกรอบทน กรอบตั้งแต่เช้ายันเย็นมาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นปลาหมึกที่พี่ขวดซื้อมาทำความสะอาดเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ แยกเนื้อกับหนวดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบเป็นแป้งแห้งนะ แล้วก็นำปลาหมึกลงชุบแป้งทอดกรอบได้เลย โดยในช่วงแรกนะคะ ให้เราคลุกเคล้าบางๆแบบนี้ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเรานำปลาหมึกที่ซื้อมาแล้วชุบแป้งทอดทันที ปลาหมึกเขาจะมีความเปียกๆอยู่เวลาเราไปทอดแบบนั้นก็จะทำให้เขากรอบไม่นานนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้เราคลุกแป้งแบบนี้ให้ทั่วๆแล้วเตรียมไว้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าไว้แบบนี้แล้วนะคะ แป้งที่เหลือไม่ต้องทิ้ง ให้เรานำแป้งทอดกรอบมาเทเติมได้เลย โดยอัตราส่วนวันนี้พี่ขวดใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ให้เราเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ปรุงรสสักหน่อยด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยป่นอันนี้ตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบเราก็จะใส่น้ำปูนใส อันนี้พี่ขวดก็แช่เตรียมไว้นะคะ ใช้แค่ตรงน้ำใสๆของเขา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำเปล่าแช่เย็นจัดตรงนี้ค่อยๆเติมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเหลวไปแล้วก็จะแก้ยากนะแล้วก็ให้คลุกเคล้าผสมเขาให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าหากว่าเขาดูข้นไปก็เติมน้ำเปล่าแช่เย็นจัดลงไปอีกสักหน่อยนึงได้ค่ะ เราก็จะผสมให้ได้แป้งทอดกรอบเหลวประมาณนี้นะคะ คืออย่าให้ข้นไปแล้วก็อย่าให้เหลวไปนั่นเอง จากนั้นก็ให้เรานำปลาหมึกที่เราคลุกแป้งแห้งไว้มาลงชุบกับแป้งเปียกได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปเตรียมตั้งน้ำมันกันค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนปรับเป็นไฟกลาง แล้วก็นำปลาหมึกที่เราชุบแป้งลงทอดได้เลยนะคะ เราก็จะทอดจนเขาเหลืองสวยก็พลิกกลับด้านให้สวยเสมอกันทั้งสองด้าน ตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้เป็นไฟกลางที่ค่อนไปแรงนิดนึงนะคะ เราจะไม่ทอดด้วยไฟอ่อน ถ้าทอดด้วยไฟอ่อนเขาจะอมน้ำมัน มันจะไม่กรอบค่ะพอเราดูว่าเขามีสีเหลืองสวยดีแล้วนะคะ ก็เตรียมตักขึ้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรานำปลาหมึกที่เหลือมาทอดให้หมดได้เลย เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ ปลาหมึกชุบแป้งทอด ซึ่งสูตรนี้นะคะ เราสามารถทอดไว้ตั้งแต่เช้า มาทานตอนเย็นก็ยังกรอบอร่อยอยู่ค่ะ ใครได้ทานรับรองติดใจแน่นอนสำหรับหมึกชุบแป้งทอดสูตรนี้นะคะ ลองทำกันค่ะ